สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับรายการอันแกงหม้อใหญ่นะฮะ
จบละไอ้เหี้ย จบ กูไม่ทันค่ะไม่พูดเท่ากับห้ามพูดกูเข้าใจไหม
วันนี้นะครับก็เราจะมารีวิวเอ่อยาดมอันนี้แกะได้ปะ อยากดมอ่ะ
ถามว่าเลย ของใครอ่ะ อ๋อ เออ
สวัสดีหนึ่งแสนสามหมื่นคนด้วยนะครับ
อืม
ใครก่อน
<laughs>
มึงเลยน่ะนี่เราอยู่กับใครเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน
ก็จะมาตวนแบบนี้
ใครจะควร
วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอันแกงหม้อใหญ่กันนะครับ เป็นแฮชแท็กที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อพี่อัน
งงเลย
ครับทุกคน เขาถามว่า box set ผ่อนจ่ายได้ไหม
อืม แต่ว่าเราลงในนี้เราผมกลัวเขากด พี เอ็ม เรา เพราะว่าเขาขาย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 
ดูไว้ดูว่าเราต้องกินข้าว
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องพี่อั๋นต่อนะครับ หลังจากที่การไลฟ์ตอนหกโมงเย็นมันผมรู้สึกว่าเวลามันไม่พอพี่
อืม อืม
สวัสดีครับพี่ฟาโล ไปเที่ยวไปเที่ยวแบบขอบแบบเก็บอากาศทะเลไหมผมด้วยนะพี่ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีดอมินิก
แล้วไม่
วันนี้นะครับเราก็จะมา
มันปวดกรามเหรอวะ
พูด
เอามันปวดทักทายเปล่า
ไหนดูซิ มีใครมาล้ำมั่ง
ควรได้ไหม ตรงเนี้ย
สวัสดีจ้า นะครับ เร็วในเร็วๆนี้นะครับ จะมีมวยคุณหลุนไฟนะครับ ระหว่างผมกับพี่อั๋นนะครับ ก็ทุกคนสามารถจองบัตรได้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ บัตรกี่บาทนะพี่ คุณหลุนไฟเราสองคนน่ะ
ทีมชาติน่าจะมีหยินกับบอ
ไม่ไม่แบบหมายถึงต่อยมวยอ่ะมีพี่กับผมสองคน
แต่หยินกับบอคือก็คือลุมเธอ
จริงปะ
อืม
จริง
ไปดูมวยปั้มมาละ
จะลุมมาปั้ม
นะครับ ก็ วันนี้เราจะมาสปอยอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ
ไม่เดี๋ยววันที่หนึ่งตอนที่เราสัมภาษณ์สุชาดาเสร็จเราไปเซ็นทรัลกัน ไปซื้อแว่น
ว่ายน้ำ
เออรู้สึกชอบเลยอะเอออยากอยากแบบว่ายน้ำแล้วแบบ
อยากว่ายเหรออะไร ว่ายท่าสุด
ใช่ แล้วอย่างหนึ่งอะกูชอบอะไรนะ ดำน้ำสนุกอะ
นะครับวันนี้
แค่กระดำน้ำว่าสนุกดีชอบ
ไม่มองเห็นวิชั่นในน้ำมันเป็นอะไรที่โคตรดี
หรอ
พี่บอลบอกว่าขอเพลงรู้หน่อยค่ะพี่ได้ คือแป้นพิมพ์ผมผมมันกดมันกดได้แต่คำว่าทักอะพี่ กดมันกดคำว่ารู้ไม่ได้อะ
อุ้ย แรงมาก
อยากให้กูเห็นนะ
<laughs>
ว่าแบบ
แสนวิวแล้วนะ
จริงเหรอ
อืม
มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยนี่มันลบลงใหม่นะเนี่ย
เออ
มันเป็นเล่นไป รอบแรกอะมันทำผิดนิดหน่อย ไม่งั้นนะป่านนะ
ล้าน
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา อ่าไหนล่ะ นะครับวันนี้
คนดูเท่าไหร่
เขาดูผมเท่าไหร่อ่ะสองหมื่นเจ็ดอะ
อืมดาราไปะเนี่ย
ดาราปะเนี่ย ดาราปะเนี่ย
เห็นหน้าน้องไหมพี่โบน้องเห็นหน้าน้อง
นะครับทุกคน
ครึ่งหนึ่งแล้ว ซอฟโยเฮคืออะไรอ่ะพร้อม
ซอฟยูเฮีย ให้ผมให้ผมโป้งเลยปะ
ยังยัง
<laughs> ครับซอฟซอฟยูเฮ
อยากให้ทุกอยากให้ทุกคนสงสัยอ่ะ
อยากให้อยากอยากให้ทุกคนสงสัยเฉยว่าซอฟโยเฮที่เราเคยโพสต์ไปตั้งนานแล้วมันคืออะไร
ทุกคนทุกคน มันคือวลีเด็ดนะครับที่ พี่อ่านชอบพูดบ่อยๆเวลาร้องเพลงนะฮะ
ซอฟโยเฮ
ซอฟยูเฮ
I wanna so far
นะครับ I wanna so fly away นะครับแต่ว่า
โอ้โหมันเกิดก็ไม่นั่งเลย
ในเร็วๆนี้นะครับก็
อืม
ซอฟยูเฮของเรานะครับจะได้
หรอ
จะได้ทำ อ่าน้ำพริกกะปินะครับคู่กับแม่จำเลียงนะครับ เป็น
ไปเล่น
น้ำพริกกะปิซอฟโยเฮนะฮะ ทำไมพี่เขาไม่เข้ามาสักทีอะ
แรปมาใหม่แล้ว เออใช่แล้ว
นะครับ
ไม่เอา
เขาบอกว่ากรุณาถอดหมวกออกนะครับคือถ้าผมถอดหมวกปั๊บผมผมมันจะยุ่งมากเลยนะครับทุกคนฉะนั้นผมจะใส่หมวกไว้นี่แหละ นี่นะครับเอาแค่นี้พอเพราะว่าผมหัวผมยุ่งมากนะครับตอนนี้
ถุงเท้าสวยอ่ะ หมายถึงซอฟโยเฮนะ
เฮ้ย อุ๊ปส์ โอเคครับเอาไว้เจอกันนะครับ
อ้าว
<laughs>
หมวกสวยอ่ะ
หมายถึงซอฟยูเฮใช่ปะ
อ้าว
<laughs> อ่ะ
เสื้อสวยอ่ะ
อ่ะ
พูดอย่างนี้ก็ เข้ากันเลยแล้วกัน
ยัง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 
เดี๋ยวยังมีข้าวเซอร์ไพรส์แล้วนะ
ฮะ
เดี๋ยวยัง
อืม
ก็วันนี้นะครับเราจะมา ไลฟ์ คุยนิดหน่อยนะ กับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับในวันนี้นะครับ แต่ว่าต้องต้องอุ้ย Hi girl
อะไร
<laughs> อันนี้คืออะไรอะพี่ พี่เอาหมอนมาปิดหน้านี่คืออะไรอะโป๊เหรอหรือว่า
ไม่บอกหรอก แป๊บนึงบอกกูเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน
กำลัง <laughs>
เดี๋ยวมีคนแคป เออ
นี่นะครับ โอ้โหหน้าแบบบ้องแบวขนตานี่แบบลุกวาวเลย
มัน <laughs> มึงแป๊บนึงนะลองปิดไฟดิทำไมหน้ากูแบบนวลผ่องเป็นแบบ พระจันทร์วันเพ็ญ เอ้ย
เฮ้ย
มันก็ควรเปิดป้ามันมืดใช่ไหม
ใช่มันควรเปิดพี่ แต่ว่าแบบขนตาพี่อะคือแบบถ้าฝนตกนี่คือสามารถเอาไปบังลมได้เลยเป็นเป็นแบบแทนลมได้เลย
นี่ได้ปะ
ได้
มืดไปไหม
นะครับวันนี้ ไม่มืดไม่มืดนะครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับคือพี่ก๊อตจินะฮะ เอ้าไม่ใช่
กอดพ้อง
แล้วนี่คือพี่เจนนี่ปาหนันนะครับเรา วันนี้เราจะมาพูดคุย เกี่ยวกับ
ช้ามากมึงนัดวัดกี่โมงแล้วคือมาโอ้โห
คือทุกคนนะครับผมนัดพี่เจนนี่ไว้ตอนสามทุ่มนะครับแต่ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ
งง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 เท่งงงเท่งงงเท่งงง
นะครับวันนี้ก็ ชวนพี่เจนนี่มาไลฟ์เพราะว่า
เพราะว่า
เราจะมา เราจะมาเราจะมาตัก
เพราะว่า
<laughs> เพราะว่า เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำอะไรนะ ทำอะไรนะ
พรุ่งนี้ฉันทำงานฉันทำงานของฉัน
อ้าวใช่เหรอสงสัยผมจำผิดวันแล้ว
อืม <laughs>
คนโบบาปะ
ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะพรุ่งนี้ทำอะไรนะ
เฮ้ยผม ผมมีผมมีผมมีของจะให้พี่พรุ่งนี้ด้วย
อะไรอันนี้เหรอ mini heart เหรอเบื่อแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมมีผมมีอันนี้จะให้พี่พรุ่งนี้ถ้าผมจะเอาไปด้วยอันนี้อันนี้อันนี้คือที่ผมจะให้
มันคือเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> มันคือกระเป๋า อ่ะเดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
แล้วเอามาจากไหนอ่ะ
ผมซื้อมา เดี๋ยวนะดูดูดู อันนี้กระเป๋า
ซื้อมาแล้วเอามาให้ฉันทำไมอ่ะ
เมีย เป็นน้อง
เอ้ยไม่เอาไปให้พระรามล่ะ
อ๋อพระรามพระรามได้ผมไปแล้วอ่ะ
อู้อู้
กระเป๋าก็คงไม่ต้อง
ไหนดูซิมันดียังไงจะเอามาให้ฉันเหรอ
ใช่ใช่ อันนี้มันเอาไว้ใส่มันเอาไว้ใส่ของได้เนี่ย
เอาไว้ใส่ใจได้เปล่า
ก็ได้นะแต่ว่าแต่ว่ามันไม่น่าพอเพราะว่าใจพี่มีหลายคน
โอ้โห ก็จริง
ไม่ปฏิเสธเลยนี่ผมจะเอาให้พี่
เอา
อันนี้อันนี้แบบ
เราสวยเราเลือกได้ปะ
คือแบบพี่พายไปไหนก็ได้นะเนี่ยพี่พายแบบไปเดินสยามมีแต่คนมองเลยเนี่ย
ฉันพายพร้อมเบนได้เปล่า
เฮ้ย
เอ้ย
มันก็มันก็หนักหน่อยแหละเนี่ย
<laughs>
นี่อันนี้ผมจะให้พี่
ตั้งชื่อเร็วน้องชื่ออะไรดีอ่ะ
ผมพี่จะตั้งชื่อว่าอะไรดี
น้องอะไรดีนะ น้องเฮีย ไม่ได้หมายถึงน้องกระเป๋านะ <laughs>
หมายถึงหมายถึงผมใช่ปะ
บ้าหมายถึงอีฟาโลต่างหาก
เฮ้ย อย่าไปพูดถึงคน
มีคนบอกหนูก็มีเหมือนกันน่ะ ฉันตอนแรกฉันจะแตะไลน์เพื่อให้คอมเมนต์มันหายใช่ปะเพราะว่าคอมเมนต์มันบังหน้าฉันนะแต่ว่าพอแตะปุ๊บอะคอมเมนต์มันเหมือนแบบมันจากจากที่มันเต็มเต็มอะ
หืม
มันก็กลายเป็นแบบเหลือเหลือสองคนน่ะ
อ่า
งงปะ
ไม่งงไม่งง
เหลือเป็นแบบขึ้นสองคนน่ะก็คือยังเห็นคอมเมนต์อยู่ดีอ่ะ
เอาไงดี เฮ้ยพี่เบนซ์มา
เอาไงดี ไหนหรอ
พระรามมา พระรามมา
พระรามหรือพระลักษณ์
พระรามพระราม
อ๋อ
นะครับทุกคนก็เร็วๆนี้นะครับเราจะมี เราจะมีอ่าไปเที่ยวเกาหลีใต้ด้วยกันนะฮะทุกคน กับพี่
<laughs>
เจนนี่นะฮะทุกคน ก็
ไปโซลเหรอ
ใช่จะไปโซลกันนะครับ
ไปโซลก็คือ so much in love with you อุ้ย
เอาว่ะเอาว่ะ โบ๊ะบ้าอย่างนี้บ้างนะโบ๊ะบ้าอย่างนี้บ้างนะ
<laughs>
เฮ้ยผม ผมคิดอะไรขำๆไม่หล่อพี่แหละ
ชัวร์
พี่อ่านบีบยังอ่านบีบยัง
ยัง <laughs> แต่รู้ว่าทำอะไรแต่ยังไม่ได้อ่านว่าอะไรเยอะแยะเลย
พี่พี่ต้องลองไปอ่าน
ซีมิงโก้ก็อยู่
พี่ต้องลองไปอ่านมันมัน
เฮ้ยมันไม่ เรามืออาชีพเป้าหน้างานมันก็ทำได้แล้วเป้า
จริงปะ
เออนี่อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับอ่า อยู่กับพี่วีครับคนที่เล่นเล่นเป็นพี่วี
วีรภาพสุภาพไพบูลย์ไม่ใช่หยินหรอ
ใช่พี่หยิน
ฮัลโหลหยิน
มามาพี่
อะไรฮะเริ่มสภาพผมไหม
เราใส่เสื้อเราเหรอ
ใช่แล้วสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะถอดใส่เสื้อทำไมอ่ะ
พี่ผม เนิ่งใส่เสื้อทำไมอ่ะ
<laughs>
ผมติดตามผลงานที่อยู่นะครับ เห็นว่าเพิ่งออกเพลงใหม่นี่
ใช่ก็คือ เรือรักกระดาษ
ว่าจะเล่นนะแต่ลืมไปมันจะโดนอะไรปะวะ มันไม่โดดใช่ไหมถ้าเล่น
ไม่โดนไม่โดน
ไม่ไปเล่นดีกว่า
ไลฟ์มีคือถ้าแบบขึ้นคู่กันปั๊บมันโดนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คุณน่าจะกด report ตั้งแต่แรกอยู่
เฮ้ย report คืออะไรเหรอ ทำไมทำไมต้อง report อ่ะไลฟ์กับฉันแล้วโดน report เหรอ
ใช่เพราะว่าแบบพี่สวยเกินไปเลยโดน report ไง
อืมไม่อยากคุยกับพี่เหนือแล้วอยากคุยกับพี่วีมากกว่า
อ่ะโอเคเอาไปเลยเอา
<laughs> โถเอ้ยพรุ่งนี้ต้องเตรียม
นะครับก็
พรุ่งนี้ต้องเต้นด้วยนะรู้ปะเนี่ย
รู้รู้รู้ เฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่ไป
อุ้ย
spoil เขาดิเขาก็รู้หมดดิ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้พูดอะไรเลยฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มากแบบพี่เจนนี่เขาพูดเอ่อทุกคนครับพี่เจนนี่เขาพูดหมายถึงว่าพรุ่งนี้แบบผมต้องตื่นเช้าไปเต้นแอโรบิกไงตอนเช้า
ไม่ใช่ฉันบอกว่าพรุ่งนี้ตื่นเต้น
อ๋อพรุ่งนี้ตื่นเต้นโอ้
อืม
ทุกคนนี่แบบ ทุกคนแบบดูปลอม
<laughs>
เฮ้ยไม่
ยังอะ
เราเราแบบเราแบบมีช่วงตอบคำถามจากทางบ้านดีกว่า
ไหนเอาสิ ยังไงอะคิว
เออ
แอนด์ เอ เหรอ
ใช่ คิว แอนด์ เอ พี่เจนนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิงค่ะ
พี่เจนนี่เป็นเป็นคนที่แบบสวยเหมือนผู้หญิงมากสวยมาก
เฮ้ยแต่ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ เอ้ย
ไม่พี่เจนนี่เป็นผู้หญิงดิผมพูดผิดผมพูดผิด พี่เจนนี่คือ
ไม่ใช่ฉันเป็นนางฟ้าฉันเป็นนางฟ้าฉันไม่ใช่ผู้หญิงและฉันไม่ใช่ผู้ชายฉันคือนางฟ้า
อ๋อคือเกิดมาปั๊บเป็นนางฟ้าเลยใช่ไหมพี่
เออตกลงมาจากสวรรค์ ไหนมีคอมเมนต์อะไรอีก
พี่พร้อมคะอยู่กับพี่วอด้วยไหมอ๋อพี่วอไม่อยู่ครับ พี่วอเขาแบบ ป่วยตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ พี่วอนอนอยู่โรงพยาบาลมาสี่วันแล้ว
วอเป็นอะไรอ่ะ
พี่วอเป็นไรอ่ะ เอา
นี่พระพี่เจนพูดใต้แล้วพี่พร้อมพูดอีสานคุยกันได้ไหมคะอยากเห็นอุ้ย
มาดิ มาดิ
ไม่ไม่คุยตอนนี้หรอก
<laughs>
อยากเห็นต้องรอดูเปล่า
ใช่อยากเห็นต้องรอดูเปล่า
เอออยากเห็นต้องรอดูดิ
มีมีคนคอมเมนต์บอกพี่เจนนี่เป็นยมทูต
ไม่ใช่ยมทูตนะ เออแต่ก็คือเป็นยมทูตนะใน
ยม ยมทูตเลย
The Shipper เนาะฝากแฟนคลับพร้อมดูนะแฟนคลับพร้อมดูด้วยนะ
ยม ยมเออ
The Shipper นะ
ใช่ผมเอ้ยผมดูผมดูมันมีที่แบบมันอยู่ใน Facebook ที่เขาคัดคัดซีนมาใน Facebook อะ
อะไรเหรอ
เหมือนเหมือนพี่สลับร่างสลับร่างกันใช่ปะ
ซีนไหนเหรอ ใช
สลับ่ สลับร่างกับพี่พี่ผู้ชายคนหนึ่งผมลืมชื่ออะชื่ออะไรนะที่แบบ
ฉันไม่ได้สลับฉันไม่ได้สลับฉันเป็นคนทำให้เขาสลับ
อ๋อ ที่แบบอะไรนะ ที่ที่เขาทวงเรื่องที่เขาทวงเรื่องนมปลอมพี่อะ
<laughs> เฮ้ย
ได้ดูอยู่ได้ดูอยู่
เขาบอกว่าระหว่างพี่หยินกับพี่พร้อมพี่เจนนี่เลือกใครคะ
พี่เจนนี่ผมบอกนะครับทุกคนคือถ้าถามแบบอ่าอ่าสมมติว่าถามว่า สมมติว่าถามพี่เจนนี่ว่าผู้ชายคนที่หนึ่งผู้ชายคนที่สองถึงผู้ชายคนที่ร้อยพี่เจนนี่เลือกใคร พี่เจนนี่ก็จะตอบว่าเลือกทุกคน
รู้ดี เพราะฉันเลือกหมดฉันไม่ยอมใครให้ใครหายไปหรอก เก็บไว้เก็บไว้ให้หมด
จ้าพี่ เก็บไว้เก็บไว้ใช้ในอนาคตปะ
ถูก มันต้องมีหลายบ้านเอ้ย
เหมือน
ไหนคอมเมนต์
คนบ้า คนอะไรคนบ้าอะไรช่างน่ารักขนาดนี้เฮ้ยเขาชมพี่อ่ะ
อันนี้คอมเมนต์หรือออกมาจากใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าพูดอย่างนี้สิเขิน
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยพี่ที่ไม่ได้แปลว่าพี่เปล่า
อืม ก็เหมือนพี่เจนี่ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อเปล่า
เอ้ย ใช่เหรอ พี่เหนือแปลว่าอะไรแล้วพี่เหนือแปลว่าอะไร
พี่เหนือพี่เหนือแปลว่าโง่ โง่ทั้งเรื่อง
<laughs>
เฮ้ยไอ้ผมผมถามพี่หน่อยเออถามถามคอมเมนต์คอมเมนต์หน่อยพี่พี่ได้ดูผมจบยัง
เขามีความ ดู
จบยังจบยังหรือว่าดู อี พีแรกก็กดออก
ดูจบแล้วสิมีแค่สาม อี พี เองจะใช้เวลานานเป็นเดือนเลยหรือไง
อ่าแบบคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์อะไรหรอ
คอมเมนต์แบบว่าอะไรที่น้องควรปรับอะไรที่น้องควรแบบเพิ่มอย่างเงี้ย
อ่าควรให้มันซีรีส์ให้มันมียาวๆอยากเห็นยาวๆ อยากเห็นยาว
บอล บอลนะครับบอลผู้จัดด้วยนะฮะ แต่พี่ก็เห็น
ๆแล้วอยากให้คอมเมนต์อะไรอีก
แต่พี่ก็แบบพี่พี่ก็เห็นยาวๆบ่อยแล้วนี่
เอ้ยซีรีส์เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยแบบเฮ้ย
ผม
เฮ้ยให้เสียงเสียงลงไว้นะเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย ผม <laughs> นี่เห็นไหมบอกแล้วพี่เจนนี่พูดถูก อุ้ยแบบเห็นเหมือนจะมีคอนเสิร์ตเหรอ
ใช่เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้จะมี
อ้าวมันต้องมีแขกรับมันต้องมีแขกรับเชิญเปล่า
meeting มา featuring กับผมเปล่า
เอ้ยเพลงเหรอ
ไม่ได้เต้นนะ
<laughs>
มองตาก็รู้แล้วปะมองตาก็รู้แล้ว
มึงมีแต่คนบอกให้มึงถอดหมวกอะ
เนี่ยถ้าผมคือถ้าผมถอดหมวกผมผมมันเสียเว้ยผมใส่หมวกมาทั้งวันเนี่ย
ไม่เห็นเสียเลย เออไม่เห็นเสียเลย
แล้วผมเพิ่งไปตัดผมมาใหม่ ผมเพิ่งไปตัดผมมาดูดูดู
เออกำลังจะบอก เฮ้ยกำลังจะพูดเลย
โอเคปะ ดูโอเคปะ
อะไรนะ
มันดูโอเคไหมพี่
โอเคดูเด็กลงอ่ะ
พี่ แล้วก็แบบเห็นแบบเห็นพี่ทำตามก็เลยแบบ ก็เลยแบบอยากทำบ้างตัดหน้ามา
อ๋อเหรอ อ๋อนี่ตัดหน้ามาเลียนแบบเหรอ
ใช่เลียนแบบ ผมแบบตอนผมไปไปร้านตัดผมใช่ไหมผมเอารูปพี่ดูตัดแบบนี้นะครับพี่
เป็นไงช่างร้องกรี๊ดเลย
ตอนแรกตอนแรกตัดออกมาคิดว่าแบบตัดออกมาแล้วมันดูเหมือนหน้ากลมอะพี่ แต่แบบ
ไหนไม่เห็นกลมเลย
ส่องไป แต่แบบส่องไปส่องมาอ้าวน่ารักเฉย
เอ้ย
เฮ้ย โบบะอีกหนึ่งโบบะอีกหนึ่ง
งงมาก เนี่ยเห็นไหมพอถอดปุ๊บก็มีแต่คนบอกว่าน่ารัก
เขาโกหกพี่เชื่อผม เฮ้ยเรา
เฮ้ยกูตบนะ
หาหาฟิลเตอร์มาเล่นดีกว่าผมว่าต้องหาฟิลเตอร์มาเล่นกัน
เกินต้านมากเจ้าไดโนเอ้ย <laughs> มึงช่วยเอาฟิลเตอร์ให้มันดีๆหน่อย ฉันเป็นนางฟ้าดีกว่า
เนี่ยอันนี้ฟิลเตอร์ผมฟิลเตอร์ผม
นี่ฉันเป็นนางฟ้า เอาเหรอ
เดี๋ยวนะ
ไดโนเหรอ
ใช่ผมมีฟิลเตอร์เป็นของตัวเอง
เหรอมีคนทำให้เหรอ
อันนี้คือฟิลเตอร์อะไร
อันนี้คือฟิลเตอร์ฉันฟิลเตอร์นางฟ้า
อันนี้คือฟิลเตอร์อะไร ใช่เหรอ ใส่
เราเป็นอะไรสำหรับเขาไหนกดซีไหนกดซีหนึ่งสองสาม
ใส่ มันกดมันกดได้ปะ มันกดไม่ได้
กดได้สิ อ้าว
กดไม่ได้ มันต้อง
อะไรวะ
อุ๊ย มันต้องเล่นอันนี้ปะ กดไม่ได้อะแต่แต่มันมีบางเกมมันมีบางเกมที่มันจะกดได้อยู่อะพี่
ไหนอะ อันไหนมันกดได้อะอยากกดอะ
คือถ้าผมหายไปพี่ไม่ต้องซีเรียสนะพี่ ผมแบตหมด
ทำไม เอ้ยงงอ่ะ เอ้ยมันกดไม่ได้จริงๆด้วยอ่ะ หรือมันต้องรอให้กว้าง
ใช่มันกดไม่ได้ มันมันจะมีมันจะมีบางอันที่มันกดได้อะ
ๆงงว่ะ
เนี่ยอันนี้อันอันนี้ได้อันนี้ได้
ไหนไหนหนึ่งสองสาม เอ้ยเป็นแฟนเก็บ <laughs> อยู่อย่างเจ็บ
อ่ะ แบบ อ่า อ่าอันนี้อันนี้สละสถานะผมผมสำหรับพี่อะ
ๆอ่าไหนฉันกดนะหนึ่งสองสาม
<laughs>
เป็นพี่เป็นเป็นพี่ที่ไม่ได้แปลว่าพี่ <laughs>
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอันนี้อันนี้พี่สำหรับผมอันนี้คือของพี่สำหรับผม
เฮ้ย
<laughs>
กูเป็นตัวสำรองเหรอ
รอรอตัวจริงเจ็บก่อนนะรอตัวจริงเจ็บก่อน
ไม่ค่ะกูตัดมึงทิ้งเลย
อันนี้คืออะไร <laughs>
เอ้ยอะไรเป็นปลาวุ้นจิ้นเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย น่ารักปะ
แบตเหลือกี่นาทีเนี่ย
แบบนั้นเหลือหกแล้วเนี่ยตอนนี้
เออเออให้มันเหลือหนึ่งสักทีสิ
อันนี้ได้ปะ อันนี้ไม่ได้
ตัวจริงคือพี่เบนซ์ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะเพราะว่าพร้อมก็คือไปขี้ก่อนเลยค่ะเจอแน่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอแน่เราจะรู้
ได้พี่ได้มาเลย เฮ้ยแต่มันมี
พร้อมก็คือจะต้องอกหัก
เดี๋ยวเรา
เอ้ยก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเปลี่ยนฟิลเตอร์ไปเรื่อยเลย
ใช่ เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกัน
อันไหน เอ้ยอะไรยาดมเหรอ
<laughs>
ทำไมยาดมสีดำอ่ะ
เออนั่นไงไอ้ยาดมใหม่ของเปปเปอร์มินต์ไง
สีดำเหรอ
ใช่ยาดมใหม่ของเปปเปอร์มินต์สีดำแบบนี้เลย ไม่น่ามาขายของ
เอ้ยแล้วถ้าจะแบบเออมาไลแล้วก็คือเล่นฟิลเตอร์ก็คือ ถ่าย story อยู่บ้านไหม
นะครับ เร็วๆนี้นะครับเราก็จะมีเอ่อ
<laughs> เข้างานเลยเหรอ
เร็วๆนี้นะครับเราก็จะมีเอ่อ เอ่องานที่เราจะได้ร่วมงานกันนะครับระหว่าง anotherboy กับเจนนี่ปาหนันนะฮะเจนนี่แบ็คพิงค์ปะ
กรี๊ดเลย
ดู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 ตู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 รูตูตูรู
เจนนี่แบ็คพิงค์ โอ้ยนี่มันสำเนียงเจนนี่เองเนี่ย
อ้าวนี่ก็คือเกาหลีใต้
แต่ผมว่าพี่ไปอยู่เกาหลีเหนือดีกว่า
เหนือพระรามเหรอเกาหลีเหนือเหนือพระราม
อืม โยงเก่งโยงเก่งคนนี้โยงเก่ง
<laughs>
โยงเก่งไม่ไหวคนนี้โยงเก่งไม่ไหว
อ้าวมือชงเป้าให้มันรู้ซะบ้าง
นะครับก็เร็วๆนี้จะมี งานที่เราจะได้ร่วมงานกันนะครับก็จะเป็นการรีวิว รีวิวโรงแรมต่างๆนะครับที่พี่เจนนี่เคยไปนอนนะฮะ
เฮ้ย แล้วเราก็เป็นแบบ feel The Shock นะ ไปตอนกลางคืน
ใช่ ใช่เราก็จะไปเราจะไปรีวิวว่าเตียงที่นั่นแข็งแรงไหม อ่างอาบน้ำเป็นยังไง
เอ๊ะ เอ๊ะเราทำทำทำอะไรเหรอ
ทำไม
ต่อยมวยต่อยมวย
เฮ้ย พี่พี่เจนนี่ชอบเปิดคอร์สสอนต่อยมวยตอนดึกนะครับทุกคนก็ ก็ต้องชินนะครับ
ฮุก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 ต่อยท้องเนี่ยต่อยท้อง
คือแบบเด็กคือแบบใครอยู่คอนโดพี่เจนนี่ข้างๆอย่างเงี้ยแบบดึกๆมาปั๊บอู้อู้
เอ้ย
ฮุกซ้ายอู้
เอ้ย เอ้ย มีข่าวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีข่าวนะ
บ้าไป
<laughs> ทำไมคิดดีไม่ได้เลย
ว่าไป โอเคพี่เดี๋ยวให้พี่ไปพักผ่อนแล้วเอาไว้เจอกันนะครับ
ได้พรุ่งนี้งานพรุ่งนี้ที่จะทำกับพร้อมอ่ะถ้าทำแล้วก็ยอดวิว ถึงล้านปุ๊บก็คือ
ก็ก็ได้ทำงานต่อนะฮะ
<laughs>
ก็ได้ทำงานต่อนะครับทุกคนก็ฝากด้วยนะครับถ้าเกินสิบล้านนะฮะก็สามแบบ สิบล้านนี่คือแบบ น่าจะได้แบบได้ทุกงานนะผมว่า
ก็คือมาอีกเลยทุก อี พี ก็จะได้เห็นพร้อมทุก อี พี เลย
ได้ก็จะได้เห็นพี่เจนนี่เหมือนกันทุก อี พี นะครับ
พรุ่งนี้ก็คือ มันจะได้เห็นเซอร์ไพรส์มันจะมีเซอร์ไพรส์
พรุ่งนี้ก็คือโบ้ง
ทุกคนก็จะได้เห็นเอ้ย
เฮ้ย บงนะฮะพรุ่งนี้รับรองรับรองยังไม่ออกจากห้องก็บง
<laughs> เตรียมตัวเลยนะคะ Look at you now look at me ค่ะพรุ่งนี้
โอเคครับเจอกันครับก็
โอเคเจอกันบ๊ายบายเด้อ
โอเคครับ พักผ่อนเด้อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปพักผ่อนแล้วนะครับก็พรุ่งนี้นะครับผมก็จะมีงานนะครับก็ไว้เจอกันนะครับ เพราะว่าจะมาไลฟ์ด้วยกันใหม่นะครับไว้เจอกัน